คนที่เจริญด้วยธรรมะไม่มีคำว่าจนจนมีสองแบบคือจนทรัพย์กับจนใจ
ครับ
จนทรัพย์กับจนใจเข้าใจไหม
ครับ
คนถ้าจนใจมันก็จนอยู่นั่นแหละ
อืม อืมครับ
แต่ถ้าจนคิดว่าจิตใจกับจิตมันเดียวกันเราจะทำยังไงให้ใจผ่องใสให้จิตผ่องใส
ครับ ครับ
ใจผ่องใสจิตผ่องใส
ครับ
ก็เอากับธรรมะมาล้าง ไม่ต้องรอชาติไหนหรอกทุกคนก็เหมือนกัน
ครับ
กรรมในชาตินี้ก็ทันตาเห็นบุญในชาตินี้ก็ทันตาเห็น
ครับ
ไม่ต้องไปรอชาติหน้าไหนหรอก
ครับ อืม
คนที่บ่นว่าไม่มีเงินจนมีความทุกข์ความเครียดเรื่องเงินกันทั้งนั้นนะ
อืม อืม อืม
กรรมเก่ามันย้อนสนองให้
อืมอืม
เคยปล้นเคยฆ่าเคยเอาเข้ามาชาตินี้ก็ชดใช้กันไป
อืม อืม
มันแก้ที่คนอื่นไม่ได้หรอก เราความละโมบอยากได้ความรู้เท่าไม่ถึงการความใจง่ายความอยาก
ครับ
เมตตาคนที่รวยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการมันก็สลายไปหมด
ครับ ครับ ครับ
เพราะนั้นต้องมีสติในการครองเรือนทุกคนไม่ว่าใคร
อืม อืม
อะไรควรจ่ายอะไรไม่ควรจ่ายมัน
ครับ
ต้องช่วยตัวเองกันนะ
ครับ
ในปัจจุบันเนี่ยนะ
ครับ
เงินมันเป็นเรื่องสมมุติ
ครับ
ถ้าใจมันไม่ได้สมมุติทุกอย่างมันก็ผ่าน
ครับ
อย่าหลอกตัวเองกันเลยเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องอยู่ใน
อืม
ให้มีสติสัมปชัญญะสิ่งที่ดี
ครับ
แม่เข้าใจในเรื่องของครอบครัวเข้าใจในเรื่องของคนที่มีความทุกข์ เพราะนั้นทุกข์อันนี้จะทุกข์เรื่องเงินทุกข์เรื่องลูกทุกข์เรื่องสังขารร่างกายน่ะมันทำยังไงร่างกายสังขารทุกข์
ครับ ครับ
รักษาหาย
อืม
แต่ใจเป็นทุกข์เนี่ยรักษายากมากเลย
ครับ
มันต้องใช้ตัวเองใช้เวลาของตัวเองในการ เห็นสัจธรรมของความจริง เห็นการปลดของจิตของเราเอง เห็นการที่เราจะได้
อืม
เห็นสัจธรรมและยอมรับความเป็นจริง แล้วก็ใช้ภาวนาจิตสวดมนต์
อืม
มันจะเบาบางเลยนะ
ครับ
คาถาธรรมะเนี่ยมันจะล้างใจให้ใส ให้ปล่อยวาง
ครับ ครับ
บางคนไปวัดสวดมนต์กลับมาแล้วก็มาด่าลูกด่าผัวด่าอะไรวุ่นวายไปหมด มันก็ไม่เกิดอะไร
ครับครับ
ติดลบ
ครับ
เพราะฉะนั้นอยู่บ้านก็เหมือนกัน ถ้าอยู่บ้านถ้าเราปฏิบัติเหมือนวัดได้ เราไม่ปัจจัยเราหมดหนทางแล้ว ลูกไม่เลี้ยงไม่มีเงิน นะ สังขารไม่ดีเนาะ แต่กำลังใจมันดีที่สุดอ่ะ เพราะฉะนั้นกำลังใจเนี่ยมันจะช่วยให้เรา
ครับ
ไปได้ตลอดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับความเป็นจริง
อืม
ความเป็นอยู่ในปัจจุบันของเราว่า เราควรจะทำอย่างไรแบบไหน ปล่อยวางแบบไหน ไม่มีใครช่วยนอกจากตัวเราเอง
ครับ
มองตัวเราให้เป็นก่อน
อืม
และทุกอย่างเมื่อวางได้มันก็
อืม
จะปลดล็อกไปชั่วขณะหนึ่ง
อืม
นี่คือธรรมะโดยตรงเลย
ครับ
นะ
อืม
เพราะฉะนั้น คน ญาติโยมหรือคนที่มาเกี่ยวเนื่องกับแม่ และมา ให้แม่ช่วยแก้ปัญหาทั้งร่างกายทั้งจิตใจ คุณต้องช่วยตัวเองด้วย นะคะ
ครับ
คำพูด
อืม
มันเป็นคำชี้แนะแนวทางปฏิบัติ
อืม
แต่ถ้าคุณทำได้คุณก็ได้ตัวคุณเอง
อืม
คนเราต้องผ่านอะไรมาหลายอย่าง ผ่านประสบการณ์ ความไม่มี ความจน ความร่ำรวย ความสูญเสีย ความถูกทอดทิ้ง ความเสียหาย ความป่วย นะแล้วแต่คนจะเจอแบบไหน
ครับ
นั่นคือ
อืม
เจ้ากรรมนายเวรมันก็ไล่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 มาทำต้องรับ
อืม
บทเรียนชีวิตราคาแพง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะปลดราคาชีวิตของเราได้ยังไงให้มันมีราคาสูงขึ้น
ครับ
ใจเราเท่านั้นนะที่ทำให้มันสูงขึ้น เมื่อสูงขึ้นทุกอย่างมันก็จะผ่านก็จะสบาย
ครับ
ทุกคนหนีความตายไปไม่พ้นหรอก
ครับ
นะบางคนตายทั้งเป็น ตายทั้งเป็นหนึ่งกรณีหนึ่ง ถูกทอดทิ้ง ไม่มีเงิน ไม่มีที่อยู่
อืม
หาทางออกไม่ได้นี่คือตายทั้งเป็น
อืม
นะ มันทรมานแต่ถ้าตายไปแล้วสังขารวิญญาณจะไปอยู่นรกสวรรค์
ครับ อืม
เราก็ไม่รู้ได้ แต่ว่าถ้าเราเกิดทำความดี อยู่ในสายบุญถือวิปัสสนากรรมฐานสายกลาง ต้องอยู่ในภพภูมิที่สูงขึ้น นะบางคนอาจจะไม่เกิด
อืม
บางคนอธิษฐานว่าจะไม่เกิดแล้ว อธิษฐานนิพพานแต่ทำไมไปถึงสักที ปรากฏว่าลงนรก
อืม
ในขณะที่จิต อีกแบบหนึ่งปฏิบัติอีกแบบหนึ่งมันก็สวนกันนะเพราะนั้น ลบหมดเลย ธรรมะที่ได้ก็ติดศูนย์หมด
ครับ
ติดลบหมด
อืม
เนาะ
กับบทมหาจักรพรรดิที่เขาแนะนำให้สวดเนี่ย
ก็ช่วยได้
ช่วยได้ใช่ไหม
ช่วยได้ทำให้ใจมันเบาขึ้น เจ้ากรรมนายเวรหรือวิญญาณต่างๆที่มันเป็นเกาะย้อนอดีตเขาเรียกย้อนรอยกรรมมันก็จะค่อยๆปลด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 ออกไป
อืม อืม
ต้องใช้คำว่าพิจารณาญาณของตัวเอง
ครับ
มีสติความถูกต้องความรู้ทัน ความเข้าใจนี่เกิดจากสติปัญญาสติปัญญานี่เกิดจาก เรารู้ด้วยตัวเรา แต่จะอย่าหลง นะเพราะฉะนั้นสติตัวนี้มันต้องเตือนสติเราด้วยถ้าเราสวดมนต์ปฏิบัติเราก็จะมีความคิดที่รอบคอบขึ้นอ่านความจิตของดีขึ้น
สวดมนต์ที่ทำให้มีโชคลาภ ถ้ามี
เอาถ้าสวดโชคลาภเพื่อคุณจะต้องรวยอย่างเงี้ยมันไม่ได้หรอกคุณสวดคาถาที่มันเพิ่มทรัพย์บารมีในกายจิตของคุณคือคาถาของหลวงพ่อปาน
เน้นไหม
นะแต่ว่าต้องใช้สมาธิในการสวดให้เยอะหน่อย เทวดาถึงจะโปรยให้คาถาพวกนี้เทวดาเขากินให้อิ่มแล้วเขาจะโปรยลงมาให้เรา
ขึ้นอยู่ว่า
โชคลาภ
กำลังสมาธิที่สวด
ใช่ถ้าคุณสวดเข้าจบก็ได้แค่นิดนึงนะหรือยังไม่ได้เลย
อืม
เพราะว่าทรัพย์สมบัติที่คุณทำสลายในชาติก่อนมันเยอะเพราะฉะนั้นคุณต้องเพิ่มเป็นทวีคูณคุณคิดว่าคุณปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งมะม่วงต้นหนึ่งเนี่ยมันจะได้ผลกี่ปีอะ
ครับ
ได้3 ปีหรือ5 ปีนะถ้าตอนมันก็จะเร็วหน่อย
อืม
แต่ปุ๋ยดีก็จะเร็วหน่อยเหมือนกันถ้าคุณสวดมนต์เร็วขึ้นมากขึ้นปฏิบัติเยอะมากขึ้น
ครับ
ผลที่ได้รับมันก็เร็วขึ้น แต่ถ้าคนมีภูมิหลังเก่ามีภูมิเก่าอยู่คุณสวดแล้วคุณก็ จะได้เร็วขึ้นแต่บางคนกรรมหนักมาก สวดเท่าไหร่ก็ยังไม่เกิดเพราะใจคุณยังคิดจะโลภจะเอาอย่างเดียว มันถึงไม่ถึงฝั่ง
อืม
มีหนี้สินเยอะแยะเนี่ยคุณจะหลุดภายใน3 วันเนี่ย คุณหาทางออกไม่ได้จะให้คนช่วยเนี่ยมันคุณต้องช่วยตัวเองก่อน
ครับ
เหมือนว่ายน้ำอ่ะคุณตกน้ำคุณต้องว่าย <coughs> หาที่เกาะพยุงตัวให้ได้ก่อนเนี่ยให้หายใจได้ก่อน
อืมอืม
คนถึงเห็นคุณแล้วก็มาช่วย เหมือนกัน
อืม อืม
เทวดาจะช่วยคนก็ต้องช่วยตัวเองก่อน
หลวงปู่ฝากอะไรถึงลูกหลานยุคปัจจุบัน
หลวงพ่อบอกว่า ในยุคนี้นะ มันขึ้นอยู่กับสภาพของสิ่งแวดล้อมหนึ่ง ในสภาพของความเป็นอยู่หนึ่ง ในสภาพของเศรษฐกิจหนึ่ง เพราะนั้นใจต้องเป็นหนึ่งอย่ายอมแพ้ อยู่ที่ใจ
อืม
กินข้าวปลาเค็มมื้อเดียว3 เวลา <coughs> ก็อยู่ได้มันอยู่ที่ใจ บางคนกิน3
อืม
เวลายังอยู่ไม่ได้กินล้างกินผลาญก็อยู่ไม่ได้
อืม
แต่บางคนถือว่าน้ำพริกถ้วยเดียวผักต้มก็อยู่ได้ก็คืออยู่ได้อยู่ที่
อืม อืม
เนี้ยที่จิตเนี่ย
อืม พุทธศาสนาของประเทศไทยจะอยู่รอดไหม
แม่ว่ามันก็อยู่ได้ตลอดนะ
อืม
แต่มันจะบูมหรือมันจะดีอะไรเนี่ยมันอยู่ที่ต้องช่วยกัน สาธุชนทั้งหลายต้องช่วยกัน พระสงฆ์องค์เดียวจะช่วยศาสนาทั้งโลกไม่ได้หรอก สาธุชนทั้งหมดนะต้องช่วยกัน บำรุงศาสนาบำรุงศาสนาให้อยู่รอด นะถ้าเราจะช่วยทุกคนเราก็ไม่ได้บรรลุเพราะนั้น เทวดาต้องให้ทุกคน ให้แม่ปลดด้วยที่มันง่ายๆอย่างเช่นเศษน้ำช่วยคน <laughs> บางคนก็อุตริอีก
อืม อืม อืม